นี่คือสุดยอดนวัตกรรมบนรถจอ Android และกล้องรอบคัน
การประมวลผลเนี่ยขอบอกเลยว่าไวมากนะครับตัวนี้ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับร้าน JSPRO นะครับผมอยู่ในรถ Toyota C-HR นะครับคันนี้เข้ามาติดตั้งจอ Android แรม สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก และกล้องรอบคันนะครับนี่กล้องรอบคันนะฮะรอบทิศทางหน้าหลังซ้ายขวานะครับผมภาพสวยมากนะครับคันนี้สามารถตั้งสีตามสีรถจริงของลูกค้าได้เลยคันนี้สีแดงนะผมเลยตั้งเป็นสีแดง และที่สำคัญนะครับ ภาพนะฮะยังสามารถบันทึกได้รอบทิศทางอีกด้วยนะฮะหน้าหลังซ้ายขวา อันนี้เป็นกล้องมุมหน้าครับ หลังครับซ้ายขวาแล้วก็มุมซ้ายขวานะฮะนี่ไว้เวลาจอดฟุตบาทนะครับแล้วก็ในส่วนของมุมมอง สามดี ก็จะเป็นรูปรถแบบนี้เลยนะฮะทุนสวยมากนะครับ เส้นตรงแบบนี้เลยนะครับ และเมื่อเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ก็จะตัดภาพมาที่กล้องถอยหลังแบบนี้ กล้องถอยหลังนะครับ สามารถมีเส้นเลี้ยวได้ด้วยนี่นะฮะเพราะว่าระบบรถตัวนี้นะครับ มีระบบ แคนบัส นะฮะก็สามารถเพิ่มเส้นเลี้ยวได้แบบนี้นะฮะอ่ะแล้วก็ในส่วนของตัวจอนะครับภาพตัวจอนะครับเป็น สองเค ครับ อยากได้แอปอะไรเลือกดาวน์โหลดได้เลยนะครับจาก Google Play Store มีหลากหลายแอปให้เลือกนะครับ แล้วก็สามารถใส่ซิมได้นะฮะ การประมวลผลเนี่ยขอบอกเลยว่าไวมากนะครับตัวนี้นี่ link control พวงมาลัยเดิมครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยน track เปลี่ยนโหมดรับสายวางสาย สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะครับผม และยังสามารถเล่นแยกได้ สอง หน้าจออีกด้วยนะครับ ก็คือว่าเราจะเปิดอย่างนี้เปิด Google Map คู่ไปกับตัว YouTube แบบนี้ได้เลย ประมวลผลไวนะครับ สามารถเล่นคู่กันได้เลย สนใจติดตั้งจอ Android พร้อมกล้องรอบคันในรถ Toyota C-HR นะครับ สามารถติดต่อได้เลยนะครับที่ร้าน JSPRO